สวัสดีครับ วันนี้ผมเก้งจอนไทยบูมเมอแรงนะครับ วันนี้ผมมารีวิวบูมเมอแรงนะครับ indoor นะครับของคุณสหรัฐนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา test บูมเมอแรงนะครับ ว่าสามารถบินได้หรือเปล่านะครับ ก่อนจัดส่งให้คุณสหรัฐนะครับผม นะครับ เบื้องต้นนะครับบูมเมอแรงนะครับ มันไม่ได้สำเร็จรูปนะครับ ก็คล้ายๆกีตาร์นะครับ ต้องฝึกเล่นให้ชำนาญก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อมาแล้วไม่ฝึกมาเล่นเลยเนี่ย มันก็จะไม่เป็นเพลงนะครับผม ดังนั้นผมเน้นนะครับ อาจจะต้องฝึกการขว้างนิดนึงนะครับ ให้มันถูกต้องนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะสอนการขว้างก่อนที่ผมจะไป test ให้นะครับผม ดังนั้นการขว้างที่ถูกนะครับ ก็ ง่ายๆครับ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้อย่างนี้นะครับ คีบบูมเมอแรงในแนวตั้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เวลาขว้างนะครับ ให้สะบัดข้อมือหักลงอย่างนี้นะครับ สังเกตนะครับหักลงนะครับ หักลง ห้ามนะครับ ห้าม ปาบูมเมอแรงแนวนอนนะครับ อย่างนี้ห้ามนะครับ เพราะถ้าทำอย่างนี้นะครับบูมเมอแรงจะบินขึ้นสูง แล้วก็ตกลงมานะครับผม อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเจอประจำเลยครับ ลูกค้าคิดว่าขว้างหักลงอย่างนี้ แต่จริงๆลูกค้าตอนสุดท้ายไปบิดข้อมืออย่างนี้ครับ ไปบิดข้อมือ ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปบิดทำไม มันไม่ใช่การขว้างหินนะครับ หินที่ ชิ่งน้ำนะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ดาวกระจายด้วยนะครับ เป็นการขว้างลักษณะคล้ายๆขว้างแนวกึ่งตั้งนะครับ เฉียงเล็กน้อยนะครับ เหมือนเรา เล่นปลาขวานนะครับ หรือปาลูกดอก ก็ปาไปตรงๆอย่างเงี้ยครับปาลูกดอก ปาขวานก็เหมือนกันครับ ถือขวานแล้วเราก็สะบัดหักลงเงี้ยให้มันหมุนนะครับ ให้เกิดแรงเหวี่ยงฉะนั้นการที่ผมหักข้อมือนี่คือ การทำให้เกิดแรงเหวี่ยงใช่ว่า จะเบาก็ได้จะแรงก็ได้นะครับ ก็ลองเทสดูก่อนนะครับ พอเราสะบัดถูกต้องเนี่ยครับบูมเมอแรงก็จะค่อยๆพลิกตัวแล้วหมุนวนกลับมานะครับ องศาที่ถูกต้องนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ กึ่ง 90 นะครับ จนถึง 45 องศาขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ ก็ลองเทสดูนะครับ แล้วก็ลองขว้างเบาๆก่อนนะครับ ว่าบูมเมอแรงสามารถบินวงประมาณไหนมาถึงตัวเราได้นะครับ หลังจากนั้นค่อยใช้แรงข้อศอกกับแรงหัวไหล่นะครับ เพิ่มความแรงเข้าไป นะครับ แต่เบื้องต้นยังไม่ต้องใช้นะครับ เบื้องต้นเอาแค่อย่างนี้ก่อนนะครับ ให้เขาวนกลับมาก่อนนะครับ แล้วค่อยเพิ่ม แต่ indoor ครับ วงก็จะประมาณสัก 4-6 เมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับไซส์นะครับ แล้วก็อากาศสภาพวันนั้นด้วยนั้น indoor นะครับ เขาจะไม่ค่อยสู้ลมนะครับบูมเมอแรงตัวนี้นะครับ ดังนั้นเลือกวันที่สังเกตนะครับ ว่าลมถ้าแรงมากนะครับ ก็ไม่ควรเล่นนะครับ นะครับแต่ถ้าลมอ่อนๆหรือไม่มีเลยมันจะเล่นได้สนุกกว่านะครับบูมเมอแรงตัวนี้นะครับเขาเรียกบูมเมอแรง indoor ถ้าเป็นบูมเมอแรง outdoor จะเป็นบูมเมอแรง เป็นพลาสติกแข็งหรือเป็นบูมเมอแรงไม้นะครับจะมีน้ำหนักอันนั้นจะขว้างได้ประมาณ ตั้งแต่10 เมตรขึ้นไปจนถึง30 เมตรเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมไป test ขว้างบูมเมอแรงให้ดูก่อนนะครับว่าสามารถบินได้หรือเปล่านะครับไปดูกัน หลังจาก test นะครับบูมเมอแรงก็สามารถบินได้นะครับ เบื้องต้นนะครับบูมเมอแรงตัวนี้นะครับผมเน้นนะครับ ก่อนขว้างนะครับให้ยก3ปีกอย่างนี้ขึ้นครับ1 2 3 4แค่ประมาณ 3-4 วินะครับแล้วก็ปล่อยนะครับ ยกปลายปีกขึ้นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับได้ทุกปีกเลยนะครับยกปลายปีกขึ้นเพื่อให้เขากินลมมากขึ้นนะครับ ต้องบอกก่อนบูมเมอแรงตัวนี้เป็นบูมเมอแรง handmade นะครับไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะครับตัดมือนะครับทำสีมือนะครับแล้วก็มันก็จะมีอาการแต่ละรุ่นแตกต่างกันไปงั้นตัวนี้หลังจากที่ผม test นะครับผมรู้สึกได้ว่าพลาสติกที่ซื้อมาเป็นม้วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ในช่วงโค้งนะครับมันก็จะ ถ้าปีกมันหักลงอย่างเงี้ย นะครับโค้งลงอย่างนี้นะครับ ก็แปลว่ามันจะกินลมได้น้อยลงนั้นตัวนี้นะครับเราต้อง ยกปีกให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับพยายามดูนะครับทุกๆครั้งนะครับก็ยกนะครับ ทุกครั้งในที่นี้หมายถึงแต่ละรอบนะครับไม่จำเป็นต้องยกทุก การขว้างนะครับขว้างไปสัก 20-30 ครั้งแล้วรู้สึกว่ามันเรียกว่าไม่เสถียรแล้วค่อยๆต่ำบินต่ำลงอ่ะเราต้องยกขึ้นหน่อยนะครับเพื่อเล่นให้มันสนุกขึ้นนะครับ โอเคบูมเมอแรงตัวนี้เป็น indoor นะครับยังไงก็ขอให้เล่นให้สนุกนะครับติดขัดอะไรก็ inbox มาสอบถามได้เดี๋ยวผมจะตอบคำถาม ส่งไปให้นะครับผมยังไงก็ขอให้เล่นให้สนุกผมเก้งจอนไทยบูมเมอแรง Goodtime99Shop สนุกไม่รู้จบสวัสดีครับ